ตอนนี้นะคะแมวเหมียวก็อยู่ที่ตลาดพาซิโอนะคะ เป็นตลาดที่เปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีสินค้าขายมากมายนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบมีของกินมีเครื่องดื่ม แล้วก็มีสินค้าขายเยอะแยะเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศค่ะ สินค้าก็จะออกเป็นแนวเอ่อวินเทจหรือเป็นแนวแบบของฝากจากเมืองไทยอะไรเงี้ยเนาะหรือจะเป็นแกลเลอรี่อ่านี่ก็เป็นรถเก่า เดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็จะมีเอ่อนักร้องมาร้องเพลงนะคะ อันนี้ก็มีลานเบียร์ด้วยเห็นไหมมีเบียร์ด้วยมีเบียร์สดเบียร์สิงห์นะคะเบียร์สิงห์อ่าอันนี้ก็จะเห็นว่าชาวต่างชาตินะคะ เดินมาช็อปกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อมือสอง นี่บรรยากาศน่านั่งมาก นี่เขาก็นั่งดื่ม มีโต๊ะนั่งสวยงามนะคะ มีหลายมุม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร่มๆลื่นๆนะคะ แล้วก็อาหารก็โอ้ รู้สึกว่าต่างชาติเยอะ ก็จะเป็นบาร์บีคิว ไอศครีม ร้านนี้เป็นไอศครีม ไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ ราคาแค่ ห้าสิบ บาทเอง อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างนะคะ นี่ตลาดพาซิโอ พาซิโอนะคะ เปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารไทย งามไส้ <laughs> เอ้ย ชื่อร้านแปลกอ่ะ ฝากไปด้วย ชื่อร้านงามไส้ <laughs> งามไส้ไม่พออร่อยยันยันไส้ด้วย ก็จะเป็นแนวไส้กรอกนะคะ แนวไส้กรอกแล้วก็มีอ่าอันนี้มีปลาส้มเนี่ยหมูส้มแหนมส้มใช่ไหมคะ
แหนมย่างครับ
แหนมย่างโอ้แหนมหมูโอ้ตลาดพาซิโอมีทุกอย่างจริงๆ
แหนมหมู
เลิศมากอันนี้ก็คือส้มตำสะอาดค่ะ สะอาดทุกร้านเลย สะอาดมาก อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ ก็จะเป็นข้าวโพดอ่าน้ำส้ม โอ้ เยอะเลยอะของกินนะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวย่าง เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า อันนี้ก็จะเป็นผัดไทย นี่ชาวต่างชาติก็ชอบนะคะ ผัดไทยนะคะ อันนี้ก็โรตีชีส ก็จะเป็นรูปแบบของโรตีชีสนี่ ร้านสะอาดมากเลย อันนี้ก็เป็น yellow smoothie โอ้ อันนี้เป็นอาหารไทย เป็นร้านกับข้าวกับปลา อาหารตามสั่ง ว้าว <laughs> โอ้ ร้านสะอาดมาก อันนี้เป็นไก่อบน้ำผึ้ง แล้วก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วง นี่ อันนี้ก็บรรยากาศก็เอาไว้รอสำหรับชาวต่างชาตินะคะมานั่งแล้วก็ เอ่อ แขกท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะขายเกี่ยวกับ โอ้ ผลิตภัณฑ์ของคนไทยเรานี่สุดยอดมากเลย ภูมิปัญญา <laughs> ของคนไทย เลิศมาก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้เราก็วนมาตรงที่แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ เดี๋ยวไปตรงนู้นหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นของฝาก แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะ แมวเหมียวอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นร้านขาย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ ของเขาจะเป็นเหมือน สินค้าที่ ที่เป็นจะเป็นเฉพาะตัวของเขาเลยอ่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ อืม เดี๋ยวไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเลยดีกว่า อ๋อ เป็นสินค้า second hand สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของร้าน อันนี้ร้านชื่อร้านอะไรคะ
เออเซรามิกุค่ะ
ขายอะไรเอ่ย
จะเป็นพวกงาน handmade ค่ะจากญี่ปุ่นแล้วก็มีไทยด้วยแล้วก็มีจีนด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่
พ่อค้ากับแม่ค้าน่ารักมาก แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเขาเมื่อกี้พอมาดูปุ๊บเราเตะตาเลย เอ๊ะ บางชิ้นบางอันเราก็ไม่เคยเห็น บางชิ้นบางอันเราก็เห็นแต่ในรูปภาพ แต่ที่นี่มีของจริงค่ะ ราคาก็ไม่แพงเนาะ
ใช่
ใช่ไหม ก็ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์
อาทิตย์ใช่
อ่า นี่เราก็ได้ข้อมูลมาจาก เอ่อ แม่ค้าคนสวยนี่เลยนะคะ ก็ติดตาม ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เราพามาชมตลาดพาทิโอกันแล้วเนาะ เปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ เอ่อ อยู่ติดกับตลาดฉัตรศิลานี่นะคะ ก็ติดตาม เอ่อ ความเคลื่อนไหวของการท่องเที่ยวของหัวหินประจวบคีรีขันธ์ได้ที่บันเทิงทีวีและมหานครข่าวนะคะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรรายงานค่ะ